น้องไม่เปิดเพลงต่อเหรออยากฟังอะ
อะไรนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามครับ
ไม่เปิดเพลงต่อเหรออยากเต้น
สักครู่นะคะ
อะคืออะไร
ฮะ คือ
คืออะไรครับเนี่ยไหนบอกไม่รู้จักไงเอ้า
เอ้าคือ
เอ้า
อะไร
ขอบคุณที่ติดตามครับ
เดี๋ยวไปหานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่งตัวอะไรครับเนี่ย
น่ารักไหมคะ
เหมือนลูกฉลามเลยครับ
สนใจรับฉลามไปเลี้ยงไหมคะ
งับไหมครับฉลามตัวนี้
ชอบงับคุณอยู่อะ
งับแรงไหมครับฉลามตัวนี้
น่าจะแรงนะครับ สนใจรับไปเลี้ยงไหมคะ
ต้องเสียอะไรไหมครับ
ไม่ต้องเลยครับแค่ จริงใจก็พอครับ
ปะ แต่งแบบนี้แหละครับน่ารักละ
ไปครับ โอ๊ย
รวยยังครับรวยยัง
ไม่ยังไม่เลยครับเพิ่งตีตู้มา
มีตังค์เท่าไหร่แล้วครับ
มีแป๊บหนึ่งนะคะ 280,000
อ้าวหายไปไหนครับตอนแรกมี300,000กว่า
ก็ตีตู้ไงคะ ไปตีตู้มาก็เลยเงินหาย
อ๋อครับ
วันนี้เหนื่อยไหมคะ
ก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่เหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
ถ้าเหนื่อยก็กอดก่อนนะครับ
มันจะดีเหรอครับ
หืม
กอดได้เหรอครับมันจะดีเหรอครับ
แล้วกอดได้ไหมล่ะ
เกิน18ยังครับ
น่าจะเกินแล้วมั้งคะ
ถ้าเกินแล้วก็ได้ครับได้ได้ แต่เดี๋ยวคนมันเห็นนะครับคนอื่นเขาจะเห็นหรือเปล่า
ไม่น่าเห็นมั้งคะ อืม
วันนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ทำข้าวให้ใครสักคนหนึ่งแล้วก็ไปทำเอ้ยแล้วก็ตีตู้ มีข้าวกินหรือยังคะ
ก็หิวอยู่ครับ อยากกินข้าวแบบ จากฝีมือคุณอะ ได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
ทำกับข้าวทำข้าวเป็นด้วยเหรอครับ ทำอาหารเป็นด้วยเหรอครับ
เป็นนะครับ
โหเก่งจัง
เฮ้ย เราชอบไหมคะคนทำอาหารเป็น
ชอบครับชอบชอบ ชอบมากเลยครับคนทำอาหารเป็นอะ
ชอบมากเหมือนกันครับ
แต่ผมทำไม่เป็นนะ
ไม่ก็ให้กินไง
อ๋อชอบทำให้กินเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วก่อนเจอกันนี่ไปทำอะไรมาครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็ อยู่กับน้อง
ไปฟาร์มกับน้องเหรอครับใช่ไหม
แล้ว ใช่ค่ะไปฟาร์มกับน้องมา รอ
อ๋อ
คนแถวนี้จะว่าง
เอาจริงๆก็ว่างตลอดแหละครับ แต่แค่แบบบางทีมีธุระนิดหน่อย
อืมเข้าใจครับ ถ้าว่างก็บอกครับ
ว่างตลอดแหละครับ ว่างมาหาตลอดแหละ
ทำไมเราไม่ทำท่านั้นวะฮะ
แล้วเราว่างหรือเปล่า
ว่างตลอดครับ
หรอครับ
อยากเจอก็บอก มาให้เจอได้ตลอด
คือมาหาได้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรียกตอนไหนก็มาใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกเมื่อ
ทุกเมื่อ ถ้าบางครั้งมีธุระ
ไม่ได้อุ้มนานแล้วครับขออุ้มหน่อยดิ
ฮะ
ไม่ได้อุ้มนานละ ไม่ได้อุ้มตั้ง2 วันครับ
คิดถึงเหรอคะ
อะไรนะครับ
คิดถึงเหรอคะ
ก็มีบ้างครับมีบ้าง มีบ้างครับมีบ้าง
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับใช่
ก็มีบ้างเหมือนกันครับ แล้วถ้าคิดถึงมากๆต้องทำไงครับเนี่ย
ใครเป็นคนพาไปแต่ง อะ อะไรนะครับ
ถ้าคิดถึงมากๆต้องทำไงคะ
เขาว่าถ้าคิดถึงใครมากๆก็ต้องบอกหรือเปล่าครับ บอกตอนที่เขาอยู่ด้วย
คิดถึงครับคิดถึงมากๆ
ครับ
เพราะหนูว่าคิดถึงพี่ตลอด
ใครพาไปแต่งชุดนี้นะครับ ใครพาไปแต่งอ่ะ
หนูเองหนูพาน้องไปแต่งชุดนี้
พากันแต่งเหรอครับ
ใช่ครับ
โห เข้าใจเลือกนะครับ
ชอบไหมคะ เป็นทั้งฉลามแล้วก็เป็นทั้งแมวอะ
อะไรนะ
เป็นทั้งฉลามแล้วก็เป็นทั้งแมว
โหงั้นดีเลยครับดีเลย
สนใจรับแมวไปเลี้ยงไหมคะ
ลูบหัวได้ไหมครับแมวตัวนี้
ได้ครับ ได้ทุกอย่างเลย
ถ้ารูปได้ก็เลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้
แมวตัวนี้กินเยอะนะครับ
เลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้ไม่มีปัญหาครับ
งั้นฝากดูแลด้วยนะครับ
อ้อนเก่งไหมครับแมวตัวนี้ เก่งมากไหม
ไม่บอกครับต้องลองมาจะได้รู้ว่าอ้อนไหม ลองไปเลี้ยงดูครับจะได้รู้ว่าอ้อนเก่งไหม
อันนี้หมายถึงเลี้ยงแมวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคครับ
หรือหมายถึงอย่างอื่นคะ
<laughs> แมวครับแมวแมว
อ๋อแมวเหรอ
บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับแถวนี้
ใช่ครับสงสัยมีใครสักคนอยู่ด้วยมันเลยดีครับ
อากาศสดชื่นมากเลยครับแถวนี้ หอมมากเลยแถวนี้หอมมากเลย
หอมเหรอคะ
หอมครับหอมหอมหอม หอมกลิ่นอายทะเลนะครับ
อ๋อ
ใช่
แต่มันเย็นๆนะครับตรงเนี้ยหนาวจัง
เอาผ้าห่มไหมครับผ้าห่ม
หน้าห่มน่าจะไม่พอมั้งครับ
แล้วอยากได้อะไรครับ
น่าจะกอดมั้งครับ น่าจะอุ่นกว่า หนาวไม่ไหวแล้วครับ
มันจะดีเหรอครับถ้ากอดกันเร็วไป
ไม่เป็นไรครับหนาวอย่างนี้ก็ได้
อย่ากันหัวได้ไหมครับ เจ็บอะ
แต่ดูแลให้ครับถ้าเจ็บ
กอดอะกอดได้ครับ แต่ขอรู้จักกว่านานกว่านี้นิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวกอดให้แน่นๆเลยครับ
พูดแล้วนะ
ครับ
อยากจะกอดแน่นเหมือนกันครับ
ฟังเพลงกันไหมวันนี้มีเพลงมาให้ครับ หนึ่งเพลง
ได้ครับได้มีลำโพงหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับไม่มีมีลำโพงไหม
เดี๋ยวหนูเอาให้ ลำโพงพี่อยู่ที่หนูไง
เอาเหรอครับ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้คืนเลยแต่